สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดส้มไข่ปลาเลยจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ไข่ปลาจ้า เป็นไข่ปลาจีนจ้า ข้าวเหนียว กระเทียมตำพอบุบๆ ชูรส เกลือจ้า ไข่ปลายายอ้อยก็ล้างเรียบร้อยจ้า ไข่ปลามันจะมีถุงห่อไข่ปลาไว้ ก็ล้างดึงเอาออกเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาเฮ็ดส้มไข่ปลากันเลยจ้า ยายอ้อยก็จะเอาข้าวเหนียวไปใส่น้ำหรือว่าซาวน้ำก่อนจ้า เฮ็ดให้ข้าวเหนียวมันแยกออกจากกันบ่ให้มันติดกันเป็นก้อน เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยจ้า ใส่เกลือจ้า ไข่ปลาหนึ่งกิโลจ้า ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนจ้า ตามด้วยชูรสจ้า กระเทียม สุดท้ายใส่ข้าวเหนียวจ้า เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าหรือว่าขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจ้า เราจะนวดไปเรื่อยๆจ้า ใช้เวลานวดสิบนาทีจ้า เรานวดส้มไข่ปลามาก็ครบเวลาสิบนาทีแล้วจ้า ไข่ปลาเราก็สีอาจจะบ่งาม แต่พอส้มไข่ปลาเป็นส้ม มันก็จะสีเข้มขึ้น เป็นสีส้มจ้า เรานวดส้มไข่ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายอ้อยจะตักใส่ถุงพลาสติกจ้า เสร็จแล้วเรามาตักใส่ถุงกันเลย ส้มไข่ปลาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยายอ้อยจะเอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ เอาไว้สามมื้อจ้า ส้มไข่ปลาเราก็เอาไว้ครบสามมื้อแล้วจ้า สีส้มไข่ปลาเราก็สีส้ม สีเข้มขึ้น ส้มไข่ปลาเราบ่สามารถชิมดิบได้ ยายอ้อยจะแบ่งเฮ็ดหมกส้มไข่ปลาจ้า หรือว่าเราจะคั่วใส่ไข่ก็ได้จ้า ตักหมกไข่ปลาออกมา อู้ย กลิ่นหอมจ้า เราจะหมกใส่ผักจ้า ผักก็มีตะไคร้ ต้นหอม ผักอีตู่ ใบมะกรูด พริกจ้า จะเอาผักกับส้มไข่ปลาขยำรวมกัน แล้วจะเอาไปห่อหมกด้วยใบตองจ้า เราจะบ่ปรุงรสชาติเพิ่มเติมจ้า เสร็จแล้วจะมารอชิมเบิ่งว่ารสชาติพอดีบ่ ยายอ้อยเอาหมกถุงหนึ่งจ้า ถุงหนึ่งจะหมกได้สองหมก ส่วนที่เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นจ้า เราห่อส้มหมกไข่ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งกันเลยจ้า หม้อซึ้งเราร้อนแล้ว หม้อซึ้งร้อนแล้ว เอาห่อหมกไข่ปลาลงใส่เลย ยายอ้อยจะใช้เวลานึ่งยี่สิบนาทีจ้า เรานึ่งหมกส้มไข่ปลามาครบเวลาแล้ว ส้มไข่ปลาเราสุกแล้ว หมกส้มไข่ปลาเราเสร็จแล้วจ้า ยกลงจากเตาเลย เสร็จแล้วเราจะเอาไปแกะซิมกันเลยจ้าว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ โอ้ย กลิ่นหอมจ้า แกะออกมาแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาซิมรสชาติเบิ่งจ้าว่ารสชาติพอดีบ่ อืม รสชาติพอดีจ้า แซ่บ ยายอ้อยบ่ได้ปรุงเครื่องปรุงเพิ่มเด้อจ้า รสชาติพอดี ออกเปรี้ยวนิดนิด กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม